Control เสียงกันใน A K Yeah A Yeah A A ตอนที่เริ่มเขียนเพลงนี้กูก็ไม่รู้จะเขียนยังไงแต่ยังกูมีความคิดว่าอยากจะเขียนถึงเพื่อนแสนไกลหรือเพื่อนหลายๆคนที่กูห่างหายออกไปแต่เราก็ยังเป็นเหมือนเดิมสำหรับกูไม่เคยเปลี่ยนไปก็แค่เขียนเพลงถึงเพื่อนที่ยังห่างกันแสนไกลในวันที่กูมีความฝันและกูก็จากห่างไกลกูเลือกที่เดินตามฝันและตอนนี้กูอาจมองไม่เห็นใครแต่กูเชื่อว่ากูยังมีเพื่อนที่กูเรียกสำคัญกว่าใครและในวันที่กูแย่กูอาจมีเพื่อนที่โทรไปได้หรือวันที่กูท้อแท้กูอาจมีเพื่อนที่คุยกันได้ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลและไม่ได้พบได้เจอหน้าแต่เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันถ้าหากมึงคิดว่ากูไม่บ้าและเรายังอยู่ด้วยกันถึงแม้จะเป็นความห่างไกลหรือว่าต่อให้ห่างเหินยังไงแต่กูก็ไม่เคยเปลี่ยนไป ทุกคนที่กูเรียกเพื่อนกูยังศรัทธาด้วยหัวใจและเมื่อไรก็ตามที่จำเป็นกูก็ยินดีไปพบไงแต่มันก็อาจไม่เสมอเพราะตอนนี้กูมีความฝันและตอนนี้สิ่งที่ต้องทำนั้นกูยังทำด้วยความหวังกูก็ไม่รู้โลกของกูนั้นมันจะมืดสนิทหมดฝันหรือกูจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะไปจนถึงจุดหวังแต่วันนี้กูยังสู้และกูมีเพื่อนอยู่ข้างหลังมีเพื่อนหลายคนที่กูยังคุยและยังคงเป็นเพื่อนกับฉันขอบคุณกับเพื่อนทุกคนที่ยังตกลงเป็นเพื่อนกันถึงแม้ว่าเรานั้นอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอกันเอ้ยคำว่าเพื่อนน่ะมันสำคัญยิ่งกว่ายังไงก็กูเรียกเคยว่าเพื่อนกูไม่ได้เรียกมันผ่านไปแต่กูเรียกทุกคนที่เรียกเพื่อนกูเรียกมันด้วยหัวใจและนี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่กูเขียนเพลงนี้ขึ้นมาไงคือกูให้ความสำคัญกับเพื่อนของกูทุกๆคนและกูก็มั่นใจว่ากูเรียกเพื่อนด้วยใจเสมอไปและกูไม่รู้ว่ามึงจะคิดยังไงกับกูสักคนแต่กูมั่นใจอย่างหนึ่งก็คือกูจริง ใจกับเพื่อนทุกคนเอ้ยและก็พยายามกูเขียนรามนี้ให้ดีที่สุด กูก็ไม่รู้จะบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างในใจให้สุด แล้วจะปล่อยออกมาเป็นเพลงจะทำยังไงให้ดีที่สุด แต่กูอยากบอกทุกคนโดยเฉพาะคนที่ยังอยู่กับกูไม่หลุดว่าเอ้ยขอบคุณพวกมึงมากในวันที่กูเลือกเดินทาง เส้นทางของกูอาจมืดหรือกูออกห่างข้างทาง เราอาจเดินบนคนถนนคนละเส้นคนละทางแต่มึงก็ยังคงนับกูเป็นเพื่อนถึงแม้ว่ากูจะบ้างานเอ้ย Yeah.